สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วย น่าจะได้ยินเสียงแล้วนะถ้าสวัสดี <laughs> สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยอยู่กับผมเอง Wonder Finger ในวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป EXE เนอะ EXE vs พระเจ้าทั้งสามองค์ จำได้ว่าฆ่าไปสองรุ่นแล้วก็แบบ มีคนนี้ชื่อแบ็คแจ็คเก็ตเขาบอกว่า พี่ไหนพี่ฆ่า EXE ทั้งสองตัวได้แล้วทำไมพี่ถึงไม่ vs พระเจ้าสามองค์ล่ะ คือพี่ขี้เกียจ <laughs> พี่ไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะแต่พี่แค่แบบ มันจบซีรีส์ไปแล้วน้องเข้าใจป่ะจบซีรีส์ไปแล้วแต่ ถ้าน้องขอมาแบบนี้จัดไปผมช่วยแน่นอนครับทุกคนเราไปกันเลยวู้ เฮ้ย วันนี้ฉันฆ่า EXE ไปทั้งสองตัวแล้ว นี่จะเวเกตอะไรหัวหน้าอะไรหัวหน้า นี่นายเนี่ย นายยังฆ่า EXE ยังไม่หมดเลยเหลืออีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นตัวที่โหดมากๆเป็นตัวที่แบบ โหดที่สุดในโลก และเป็นตัวที่อันตรายมากๆพระเจ้าไง พระเจ้าเหรอพระเจ้ารุ่นที่หนึ่งใช่ปะใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละ ไอ้เขียว ก็ได้ ถ้าขอมาแบบนั้นนะ โอเคเดี๋ยวฉันไปจัดการมันก็ได้ ว้าฮ่าฮ่าพวกแกตายแน่ๆด้วยฝีมือมินิกันของฉันนี่แน่อ้าวช่วยด้วยพวกเราหนีเร็วหนีเร็ว หยุดนะ เจ้าอีพระเจ้า ว้าวว้าวดูเหมือนจะมีคนมาท้าสู้กับฉันนะ เอาล่ะ มีอะไรงั้นเหรอเจ้าซูเปอร์สมพงษ์ นี่แกทำให้ประชาชนเดือดร้อนอีกแล้วนะไอ้พระเจ้า ฮะ แกโดนไปซะ เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ อ่านกระจอกขนาดเนี้ยจะไปสู้แพ้ได้ไงวะเนี่ยฉันได้พลังมาจากไอ้เขียวซุปเปอร์ไอ้เขียวเลยนะ ซุปเปอร์ไอ้เขียวเหรอโง่จะได้นั่นน่ะ เฮ้ย นี่ถ้าแกยังนี่อยู่ฉันจะฟาดแกหน้าแหกไปเลยนะ หน้าแหกเหรอ งั้นก็มาสู้กันเลยสิมาดิ นี่แน่โอ้ยเจ็บไป นี่แน่สมยังสมยังเอ้ยเย้ยฉันยังไม่ตายเว้ยสมอีกเหรออยากสมอีกไหมฮะ เอ้ย เออฉันยอมแพ้แล้วเออเอาฆ่าง่ายจังวะ ไหนบอกมันเป็นตัวยากที่สุดในอันดับหนึ่ง เอ้ย เอาล่ะพอใจแล้วนะครับส่วนตัวละครตัวนี้เนี่ย ผมได้แล้วมา แล้วบันดาลใจมาจากคนที่ชื่อช่องที่ชื่อว่า Pop Cat Level 999 เนาะ ก็แบบ คนนี้เนาะเป็นนะฮะ เออคนเนี้ยเป็นนะ เออไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เขาบอกว่า แรงบันดาลใจ เอ้ยแรงบันดาลใจมาจากคนนี้ครับ Pop Cat Level 999 เนาะอ๋อ แล้วก็แบบ อ่ะทุกคนผมมีเรื่องจะมาบอกนะ ผมคือพวกคุณสามารถเอาตัวละครผม เอามาใส่ในคลิปของพวกคุณได้ มีแม้กระทั่งกีวีที่ผมลงไปเนาะกีวีตัวเนี้ย คนเนี้ย ที่ผมลงไปใหม่ เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่คนนี้นี่เอง เอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าอยากจะใช้ตัวอะไรก็ใช้ไปหมดเลยครับ ผมไม่ว่าเนาะแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย